ตั้งแต่ได้ผัวเป็นคนญี่ปุ่นนั่งขาขึ้นห้างได้เป็นฮอดคุณนายบอกงานบ้านนี้อย่าหวังว่าสิได้จับหยังคนซอยห้องมือห้องตีนปฏิบัติขัดถูเป็นอย่างดี
งาน มี
คือจังว่าละว่าพี่น้องสมกับเป็นคุณนาย แต่ฝันกลับมาต้องสลายหลังจากได้ย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นประมาณ 3 เดือน หลังจากได้มาอยู่ญี่ปุ่น 3 เดือนเท่านั้น จัดการดำเนินการฟ้องหย่าผัวขึ้นมาทันทีย้อนหยังว่าตีมันมีสาเหตุ อยู่เมืองไทยผัวส่งเงินให้อยู่ดีกินดีบวยแต่ได้มาอยู่ญี่ปุ่นเท่านั้นล่ะพี่น้อง ญี่ปุ่นเขาบ่มีคนใช้เด้อ ญี่ปุ่นเขาบ่มีคนใช้มีแต่แม่บ้านที่รับจ้างเป็นชั่วโมงให้เท่านั้น ส่วนหลายถ้าบ่อีหลีอีหลอ ถ้าบ่แม่นคนรวยมีระดับอีหลีนี่เขาบ่ได้จ้างคนมาทำความสะอาดให้เจ้านะ เมียก็ต้องเฮ็ดงานบ้านผัวก็ต้องเฮ็ดงานนอก แบกลูกสองคนมาอยู่กับผัว มาอยู่ญี่ปุ่นกับพ่อปู่แม่ย่านำบัดที่นี่ จากที่อยู่เมืองไทยงานบ้านบ่ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็ซื้อกินเองก็ได้ มาอยู่ญี่ปุ่นคนละโลกกันเลยพี่น้อง ได้ว่าลูกมีภาระสองคนแนวอยู่แนวกินกะจ้าสิงานบ้านแน่งานนู่นนี่นั่นแน่จากบ่เคยเฮ็ดก็ได้ปรับตัวมาเฮ็ดเองหั่นแหล้วกระทั่งแนวหยอกแนวอยู่แนวกินของลูกของผัวอีกซ้ำบ่หนำมีพ่อปู่แม่ย่ามาอยู่จัดการอีกแรกๆก็สิทำใจปรับตัวไปจังซั่นล่ะพี่น้อง อยู่ไปอยู่มาก็เริ่มอยากหานั่นหานี่มาปลูก ตามธรรมดาคนไทยอยากไปอยู่ต่างประเทศพี่น้องกำลังเที่ยผักถอกผักไทยแน่เฮาซื้อมาแน่เฮาก็อยากปลูกกินเองนำแน่โอ้พ่อปู่แม่ย่านี่ก็เอาดีหลายสนับสนุนหลายพี่น้อง เอายาฆ่าหญ้ามาหดเบิดตายเสร็จแล้วเรียบร้อยบ่ได้กินซ้ำแนวอยู่แนวกินที่เคยได้กินนี่ก็มีข้อจำกัดให้อีกห้ามใส่ปลาแดกห้ามใส่กะปิแต่บักพอกบักพริกนี่เจ้าก็บ่ต้องกินห้วยมาอยู่นำพ่อปู่แม่ย่าหือมาอยู่นำโรงเรียนดัดสันดานละหือจักสิสร้างกอกสร้างกฎอีหยังแน่ซ้ำบ่นำประสาเฮาปลูกผักซื่อๆก็มากลั่นแกล้งเฮาพ้อกันหลายข่อยบอกไว้เลยว่าพ้อกันหลาย ถ้าผู้ใดสิได้ผัวต่างประเทศนี่ก็จอบซ่อมเบิ่งได้เด้อว่าเวลาทุเจ้าย้ายไปอยู่ต่างประเทศหั่นแหมทุเจ้าต้องได้ไปอาศัยอยู่ร่วมกันกับพ่อปู่แม่ย่าบ่ผู้ใดพ้อพ่อปู่แม่ย่าดีก็ดีไปพี่น้องโชคดี ผู้ใดพ้อพ่อปู่แม่ย่ามหาปลัยไปข่อยบอกไว้เลยครอบครัวแตกแยกคือจังครอบครัวนี่เมียคนไทยเริ่มทนบ่ไหวพี่น้องถือกดดันถือกลั่นแกล้งในหลาย ๆ เรื่อง สรุปสุดท้ายก็เลยเกิดอาการโวยวายฟ้องผัว หมายถึงไปสถานีตำรวจเพื่อที่สิแจ้งฟ้องหย่าหั่นล่ะพี่น้องไทยเว้าได้แต่ภาษาไทย
คน
ส่วนผัวญี่ปุ่นนี่เว้าได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น ยังโชคดีอยู่พี่น้อง ยังโชคดีอยู่พี่สาวที่ปุ้มผู้จักนี่ล่ะเราไปเป็นล่ามอาสาเดี๋ยวความว่าที่เราเป็นล่ามอาสาได้ซอยเหลือคนไทยมาหลาย เคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในเคสที่เป็นประสบการณ์ของเราเอามาเว้าสู่ฟังเลยเราก็ซอยเจรจาผ่านไป 6 เดือนผู้ดีพี่น้องสรุปสามีผู้นั้นก็เลยยอมถอยให้ยอมแยกบ้านออกจากพ่อจากแม่เขา สรุปสุดท้ายทั้งสองผัวเมียแล้วก็ลูกน้อยเขาได้มาอยู่นำกัน จังซี่ล่ะมันค่อยบ่ได้มีการเลิกล่ากันถ้ายังสิอยู่นำกันจังซั่นต่อไปข่อยบอกไว้เลยว่าผู้หญิงไทยผู้หันเป็นบ้าเป็นประสาทตายคักๆขอเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของพี่สาวที่เอามาให้เป็นข้อคิดกับหลายๆคน ว่าการที่เฮาสิย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับพ่อผัวแม่ผัวนั่นโอ้ยมันบ่ได้สวยหรูสวยหวานเด้อพี่น้อง มันจะมีจักคนล่ะที่โชคดีนะพี่น้องมีพ่อปู่แม่ย่ามายิ้มหวานยินดีต้อนรับเฮาบอกไว้เลยว่า1 ใน 100เด้อ ขอบคุณพี่สาว ประสบการณ์จากอดีตอาสา ที่ซ่อยเหลือคนไทยของหลายๆ เคสในญี่ปุ่นจ้า